นี่คือหนึ่งคนที่เรามาด้วยกัน ไหนมาให้เขารู้จักหน้าหน่อยดิ จีเห็นหน้าไหมเนี่ย โอเค
เราจะลงกันทางนี้ ทางสไลด์เลยผู้สาว เราจะเก็บส้มส้มเราจะเก็บส้ม เจ๊มา ไม่มีโทรศัพท์ อันนี้คือส้มนะคะ ที่เขาเก็บไปบางส่วนแล้วนะคะนี่เดี๋ยวเราจะพามาดู นี่ อันนี้ไม่ใช่ส้มว่าจะน้อยนะคะ แต่ว่ามันเป็นส้มที่เขาเก็บไปหมดแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะพามาดู ส้มเฉยๆนะคะเนี่ย ขับมาแล้วเดินลงไปเลย นี่ส้ม เราจะพาไปดูสวน เนี่ยจะเป็นส้มรุ่นต่อไปนะคะ แล้วเราก็จะเดินลงไปนะคะ ตอนเดินขึ้นมา เรามาอีกทางนี้เดินขึ้น พอตอนลงเราจะเดินลงทางนี้นะคะ ไปค่ะ เราจะลงกันทางนี้ ทางสไลด์เลยนะคะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นส้มรุ่นที่สองนะคะ มันกำลังออกลูก เดี๋ยวดูบรรยากาศนะคะ ต้องขออภัยเสียงหน่อยนะคะ เพราะว่าหอบมาก เนี่ยดูส้ม ดูบรรยากาศ ส้ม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  ผู้สาวถ่ายรูปส้มนะคะ นี่ส้ม เราจะเก็บสวนส้ม เราจะเก็บส้มกัน เราก็ได้ส้มมาสองลูกนะคะ กับบรรยากาศสวนส้มนะคะ ดูค่ะ เราจะเดินลงไปเรื่อยนะคะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวสวนส้มก็ลอง search หาตามเน็ตตาม YouTube ดูนะคะ
แล้วก็มาซื้อเขาด้วยนะคะ
นี่เราก็จะเก็บส้มที่เขาเก็บเกือบหมดแล้ว เจ้าของสวนเขาบอกว่าเก็บได้เลย
อ๋อแปลว่านั่งตรงนั้นไม่ใช่เจ้าของสวนแล้ว ตำรวจไม่ค่อยช่างเก็บ
คนที่ขี่มาเมื่อกี้แหละเจ้าของสวน นี่เราจะเดินลงไปนะคะนี่ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเจ้าของสวนอีกคนหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูต้นนี้นะคะ อันนี้คือต้นเล็กน้อยมาก แต่จะดูส้มส้มมันจะเยอะกว่านี้นะคะต้นเล็กต้นใหญ่ ดูคนเห็นส้มนะคะดูคนเห็นส้ม
ส้มสวยมากส้มสวยมาก
นี่เราจะเก็บส้มนะคะนี่ ส้มลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่เราเก็บส้มของเขาได้ ไป เดี๋ยวก็จะต้องขอตัวไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
เอาแกมาทำไม
ดูสวนส้ม
แกมาทำไม ไปกินไป
ไป
ไปไป
ส้ม